ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเกษตรกรรายหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะที่เข้าร่วมโครงการ ปรับระบบการผลิตข้าวในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งเกษตรกรรายนี้นะคะเป็นเกษตรกรในตำบลท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็คือคุณลุงวิสัยแสงสนนะคะซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะขอสอบถามคุณลุงนิดนึงนะคะว่ามีความคิดเห็นหรือว่ามีความพึงพอใจเกี่ยวกับโครงการนี้หรือว่าโครงการนี้เข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็เข้ามา
ครับ
มีบทบาทอะไรกับ คุณลุงบ้างในการทำนาครั้งนี้คะ
ครับเริ่มต้นเลย ไอ โครงการนี้มาก่อนแล้วก็มี เกษตรอำเภอได้มา ชี้แจงว่ามีโครงการอันเนี้ยมันไปลดต้นทุนได้ แล้วก็ มาให้เกษตรกรว่าเป็นนาแปลงใหญ่นะครับ ทำดูว่าจะลดต้นทุนได้จริงหรือเปล่า แล้วก็เขาก็พูดมาว่าการวิธีหยอดเราจะได้บริหารจัดการได้ว่ามีหญ้ามีอะไรเหมือนเป็นข้าวดำ แล้วก็ เลยผมก็เลยร่วมเข้าโครงการอันนี้มา โดยการนำมาจากเกษตรอำเภอก็มาลงทดลองเป็นแปลงแรกที่ลงที่นา แล้วมาเห็นมาได้15 วันขึ้นมาแล้วข้าวขึ้นมาเป็นแถวเป็นแนวแล้วดูแล้วมันน่าจะดีและอีกอย่างหนึ่งพอยอดลงไปแล้วจากเคยทำอยู่เป็นประจำอยู่คือว่าไร่หนึ่งใช้ประมาณ25 กิโล แต่เดี๋ยวนี้มาหยอดใช้แค่8 โลก็10 โลแค่นั้นหนึ่ง นี่เราก็มองไปอีกว่า เอ๊ะเห็นแล้วว่าตอนนี้เราประหยัดแล้วประมาณ200-300 บาทเพราะว่าซื้อข้าวปลูกถังก็180 บาท แล้วนี่เข้าร่วมโครงการนี่เขาปลูกเขาก็เอามาให้ด้วยอะไรด้วยเลยก็เราก็ ต้นทุนคือว่ามันหายไปเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หยอดไปแล้วเห็นแล้วว่าลดต้นทุนจริง แล้วก็มองไปอีกทีว่าต่อไปอ่ะเราบริหารจัดการได้ง่าย แล้วก็จะเวลาหว่านปุ๋ยอ่ะคงจะต้องลดต้นทุนด้วยตามไปได้อีกครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้กับจังหวัดของเรานะคะค่ะแล้วในโอกาสหน้านะคะเราก็จะไปติดตามนะคะแปลงของลุงนะคะว่าต่อไปนี้ข้าวจะเติบโตอย่างไรแล้วก็จะลดต้นทุนการผลิตได้อย่างไรนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากค่ะค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ